ครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้พัชชาสิไปเกี่ยวหญ้าหรือว่าไปตัดหญ้าให้งัวเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือชีวิตประจำวันของพัชชาพี่น้องสี่โมงครึ่งก็เตรียมตัวไปอ่าตัดหญ้าให้งัวเลยเนาะจ้ะหน้ามื้อนี้ไปเวียกไปการมาก็บ่ได้ล้างหน้าบ่ได้หยังเลยเจ้าค่ะเออก็มาแบบหน้าแล้วนี่เลยพี่น้องก็สิแต่งหน้าติดขนตาเนาะมื้อนี้พี่น้องจ๋าพุ่นละ ก่อนสิไปตัดหญ้าให้งัวสิไปซื้อฮำก่อนพี่น้อง เพราะว่าฮำให้งัวเบิดแล้วจ้ะสิไปซื้อฮำแล้วจังสิเลยไปตัดหญ้าแล้วจ้า หญ้ามองเฮาสิมาตัดเนาะพี่น้องนะคือหญ้าตรงนี้แหละพี่น้องจ๋าแต่พัชชาจะไปซื้อรำข้าวก่อนพี่น้องฮำก่อนเพราะว่าฮำจะเบิดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาจะกลับมาตัดอยู่นี่ล่ะ บ่ฮู้สิค้ำบ่พูดนี่ ร้านขายฮำแล้วจ้านี่ฮำ
จะได้มา
อืม
เรื่อง ด้วย
อันโตอยู่หมองเก่าหันแมันบ่
ผมอยู่พุ่นสุดท้ายมองสาธุอ่าง
ทางลงซาตู้อ่างพุ่นนะ
อันมองมองแก้วเพียงไงคนเซาอยู่นี่แม่นบ่
เอ่อ
เออ
อยู่ฟังไปทางนั้นแม่นบ่
เออ ติดเฮือนตู้ยาพุ่นนะ
แม่นแม่นผมอยู่ในสายอยู่ปั๊มแก๊สนั่นวะครับ ผมตีกับปั๊มแก๊สเนี่ย
ทางลงบ่อป่าตู้อ่างนะ
มองทางลงสาธุอ่างรถ
อยู่หัวมุมเลย ติดถนนใหญ่เลย
ไปได้ของคุณว่าดิ
ของหน้าผมเลยล่ะ
ซื้อแหละพี่น้องทำสอบละร้อยสี่สิบบาท
เอาให้ เขาคือดีกัน
เป็นเรียก
เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นอยู่นอกเพิ่นอยู่สหรัฐพุ่นน่ะ
บ้านในพ่อมคนนี้
เขาสิลงบ่ป่าที่อ่าน
แมน
เออ
อันหลังแรกเหรอครับ
เขาอยู่โน้นยังขายอยู่
แมนที่ก็ปั๊มแก๊สรถฟังนั่นแหละครับผม ฟังต้นโพเหรอครับ
แม่นว่าแม่นบ้านไผ
บ้านบ้าน
อ้าพี่น้องเมื่อยจนว่าค่ำมื้อนี้เลาะฮ้อนอยู่ไปซื้อห้ามไปซื้อหยังมาหาบังตัดหญ้าแหละพี่น้องจ๋าหญ้าก็บ่งามดอกพี่น้องหญ้าก็บ่งามก็ต้องตัดเพราะว่ามันบ่มีหญ้าให้งัวกินเนาะจ้ะคนเลี้ยงงัวหลายเนาะอยู่นี่อยู่ศรีเชียงใหม่คนเลี้ยงงัวหลาย แล้วก็สิได้ตัดเอาหญ้ามื้อนี้ล่ะเป็นหญ้าขนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหญ้าขน ชมหน่อย
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
<laughs> อ่ะตัดตัดบัดนี้ เมื่อยพี่น้องเออ ให้เพิ่นตัดจักหน่อยแล้วผู้ข้าก็สิไปยัดใส่กระสอบเอาพี่น้องจ๋านี่แหละชีวิตประจำวันของพัชชาเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลงมาก็หาหญ้าให้งัวยากทุกข์ยากพี่น้องเลี้ยงงัวนี่บ่ได้แม่นสบายเด้อ เสียงเครื่องมันสิดังเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเอาไว้เพิ่นตัดหญ้าแล้วผู้ข้าไปขนก็จั่งสิถ่ายเสียงเครื่องตัดหญ้ามันดังมันจะบ่ได้ยินเสียงหยังเนาะ ตอนนี้ก็ตัดได้พอสมควรแล้วพี่น้องพากันเหนื่อย พากันนั่งเซาเมื่อยแล้วบ่ไหวเมื่อยแห้งสองสี่ หกแปด เก้าสิบได้สิบสอบพี่น้องจ้า นี่ได้สิบสอบอีกสองสอบอยู่พี่ คนตัดกันเหนื่อยนั่งกินขนมจ้อยพุ่นนะ เหนื่อยแห้งไว้
เบิดเบิดพลังงานครับ
<laughs> เหนื่อยแห้งพี่น้องโอ้ยเลี้ยงทุกเลี้ยงยากเด้อเลี้ยงงัวพี่น้องก็ต้องสู้ในเมื่อเราเลี้ยงมันแล้วเราก็ต้องดูแลมันให้เต็มที่เนาะ ก็ต้องสู้ไปนำกันนี่แหละพี่น้อง
กินขนมกันครับ
จนสิค่ำเลยได้พี่น้องจ๋านี่จะหกโมงแรงแล้วจ้ะ ก็บ่รู้ว่าย้านมันค่ำก็นี่แหละมันแนมบ่เห็นเนาะผู้ข้าก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งก่อน เพราะว่ามันสิค่ำผู้ข้าเมื่อนะค่ำซุมื้อพี่น้องเพื่อแล้วจะคอกงัวก็ตกประมาณ ทุ่มนึงพี่น้องจ๋าอืม ไม่แหงพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนหั่นนะพี่น้องก็มันสิเมื่อยมันฮ้อนแล้วมันก็เอาเนาะผู้ข้าทอดขนตาออกเลยพี่น้อง <laughs> ตอนมาขนตามันดื้อเหงื่อผู้ข้าก็เลยทอดออกแล้ว อืม สำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างมากมายพี่น้องจ๋าให้เบิ่งบรรยากาศพัชชาแต่ละมื้อพัชชานะสี่โมงครึ่งก็ต้องมาตัดหญ้าพี่น้องจ๋าให้งัวงัวมีทั้งหมดแปดตัวพี่น้องก็เลยต้องหาหญ้าหลายเนี่ยจักหน่อยนะเพราะเรากินตอนแรงแล้วกะ ตอนเที่ยงของมื้ออื่นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าให้กินสองเทื่อหาแต่ละเทื่อนะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมพี่น้องจ๋าผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้าอายไปแล้วจ้า
ครับ สวัสดีครับ